สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องDuangDD Channel นะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะฮะเป็นคลิปในปีเป็นดวงในปี 2565 นะฮะชาวราศีตุลดวงจะเป็นอย่างไรทั้งดวงในเรื่องของการงานการเงินความรักโชคลาภนะครับการทำอะไรต่างๆนะครับนะเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องดวงดีๆ Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ถือว่า ไม่มีอะไรที่น่าที่จะมีปัญหามากนะครับไม่มีอะไรที่จะมีปัญหามากก็ มาดูกันนะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับในปีนี้ในปีหน้านี้นะครับชาวราศีตุลเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นก็ยังคงคอนเซปต์ชาวราศีตุลนะฮะก็คือเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะครับนะทุกอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในปี65นะครับก็ยังตรงไปตรงมาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินเนี่ย ปีหน้าเนี่ยนะครับ ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับเปลี่ยนแปลงถามว่ารวดเร็วเนี่ยเปลี่ยนแปลงรวดเร็วไปดีไม่ดีนะครับก็คือดีแหละนะครับดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงการเงินจากการทำงานการเปลี่ยนแปลงการเงินจากการ ทำธุรกิจต่างๆมันไปอย่างรวดเร็วมันไปได้ดีอ่ะมันไปได้ดีนะครับ ในปีหน้านะครับ พวกเอกสารสัญญาการทำเอกสารการลงทุนนะครับการเซ็นสัญญาสามารถทำได้นะครับเกี่ยวกับการเงินนะครับก็ ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งของ ชาวราศี ตุลนะครับชาวราศีตุลนะครับถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะ ต่อไป ในเรื่องของครอบครัวนะครับครอบครัวเป็นอย่างไรบ้างครอบครัวนะฮะในดวงครอบครัวปีหน้าเนี่ยนะครับมีในเรื่องของ ญาติผู้ใหญ่นะครับ คุณแม่นะครับ คุณแม่นะครับที่อาจจะเด่นนะครับก็คือ ปีหน้านะครับคนที่จะดูแลบ้านนะครับจะเป็นคุณแม่ซะมากกว่านะครับหรือญาติฝ่ายหญิงนะครับบางคนไม่มีคุณแม่แล้วอาจจะเป็นอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับพูดถึงครอบครัวใหญ่ก่อนนะครับ ป้าอย่างเงี้ยยายอย่างเงี้ยนะครับจะ เป็นคนคุม นะครับในบ้านทั้งหมดนะครับแต่ที่ต้องระวังในบ้านนะครับก็คือ เด็กเล็กแดงลูกเด็กเล็กแดงนะครับมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อได้นะครับต้องระวังนะฮะในปีหน้าคนที่อยู่ในบ้านนะครับที่เป็นเด็กๆนะครับมีโอกาสป่วยกระทันหันได้เลยนะครับต้องระวังนะครับสิ่งที่คุณกำลังคิดนะครับคิดวางแผนไว้นะครับบางทีอาจจะยังไม่สำเร็จเท่าที่ควรนะครับยังไม่ได้ดิบได้ดีเท่าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง อาจจะต้องระงับไว้ก่อนนะครับเพราะว่า นะครับไพ่ขึ้นสามไม้เท้าการวางแผนอนาคตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังขึ้นในตำแหน่งที่เสียนะครับเพราะฉะนั้น ระวังด้วยนะครับ วางแผนที่ผิดพลาดนะครับในปีหน้านะครับการกำหนดการวางแผนที่ผิดพลาดถึงการเงินมันจะมาเร็วได้เร็วได้อย่างรวดเร็วการเงินมีใช้มีเข้ามีออกนะครับมีเข้าปุ๊บออกปั๊บเข้าปุ๊บ ได้มาได้ไปได้จากนู่นได้จากนี่แต่ มันขาดการวางแผนนะครับ ขาดการวางแผนขาดการ ให้คำปรึกษานะครับเพราะว่าดวงของ คนให้คำปรึกษาก็ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีนะครับ ต่อไปคู่ครองนะครับความรักนะครับระวังในปีหน้าเนี่ยนะครับปีหน้า ราศีตุลนะครับปีหน้า ทะเลาะแบบหยุมหยิมนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะครับทะเลาะกัน จู้จี้จุกจิกนะฮะ เยอะคนมีคู่เนี่ยปีหน้าเนี่ยราศีตุลเนี่ย ทะเลาะกันบ่อยนะครับมีปัญหากันบ่อยต้องระวังนะฮะ ในการใช้ชีวิตในการ อยู่ด้วยกันอยู่รวมกันนะครับต้องระวังเหตุเกิดจากอะไรเหตุเกิดอาจจะมาจากผู้ใหญ่ในบ้านเรานี่แหละ <laughs> นะครับที่ มีปัญหานะครับหรือบางทีความห่างเหินในเรื่องของความรักนะครับความห่างเหิน นะครับ ความห่างเหินหรืออยู่กันไกลเกินไปนะครับต้องระวังนะครับปีหน้ามีโอกาสทะเลาะกับคนรักนะครับส่วนคนโสดนะอาจารย์ว่าคนโสดปีหน้าเนี่ยมองดูยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้แฟน นะครับคุณอาจจะ โสดไปก่อนนะครับโสดไปอย่างนี้ก่อนนะครับยังไม่มีใครเข้ามายังไม่มีใครที่แบบ เข้ามา something โบบะในชีวิตของคุณนะครับ ส่วนเรื่องของการงานนะครับการงานก็ ขึ้นในตำแหน่งที่ดีนะครับการงานได้1เหรียญนะครับ1เหรียญในที่นี้คือมีโอกาสได้งานใหม่นะครับได้งานใหม่หรือได้งานชิ้นใหม่ได้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับงานไม่ว่าจะเป็น โปรเจกต์ใหม่ หรือจะเป็น งาน ที่ต้องทำใหม่หรืองานเก่าจบแล้วงานใหม่กำลังจะมานะครับรวมถึง ได้ย้ายงาน ใหม่ๆก็ได้นะครับส่วนเรื่องย้ายงานมีโอกาสได้ย้ายงานไหมก็มีโอกาสได้ย้ายงานอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูว่ามีโอกาสได้ย้ายในปีไหนนะครับ ส่วนโชคลาภไม่มีเลยนะครับโชคลาภได้จาก อะไรโชคลาภได้จากคนตายเหรอ นะครับ แต่ส่วนใหญ่โชคลาภไม่ได้นะครับโชคลาภราศีตุลไม่มีเกณฑ์เสี่ยงดวงในปีหน้าเพราะฉะนั้น อย่านะ อย่าสรรหานะครับอย่าหาทำเนี่ยอย่าเล่นเยอะ นะครับส่วนสิ่งไม่ดีนะครับอย่างที่บอกครับสิ่งไม่ดีก็คือการที่เราห่างจาก ครอบครัวห่างจากแวดวงสังคมห่างจากคนรัก มากเกินไปนะครับ หรือบางทีเราไปทำงานต่างที่ต่างทางอย่างเงี้ย มันไกลเกินไปมันไม่ได้คุยกัน มันเข้าถึงกันลำบากนะครับก็มีโอกาสที่จะมีปัญหากันได้ก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเคนะฮะก็เรามาไล่กันนะครับในแต่ละเดือนนะครับเป็นอย่างไรในเดือนมกราคมนะครับเดือนมกราคมไพ่ขึ้นดีนะครับสิ่งที่วางแผนสิ่งที่ กำลังจะทำนะครับก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับเน้นทำเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ คุณก็จะสำเร็จ ลุล่วงไปได้ด้วยดี กุมภามีนานะครับกุมภามีนานี้แย่เลยนะครับกุมภามีนาเนี่ยนะครับทั้ง สุขภาพ ทั้ง ปัญหา ส่วนใหญ่นะครับกุมภามีนาปัญหาในเรื่องของความรักปัญหาในเรื่องของ คนใกล้ชิดนะครับต้องระวังนะครับที่จะมา ทำให้เรามีปัญหากันได้เนาะก็ต้องระวังนะครับ เมษาการเงินเด่นนะครับเมษาการเงินเด่นเมษา พฤษภามิถุนานะครับการเงินเด่นการงานเด่น นะครับ ได้ทำงานนะครับมั่นคงเกี่ยวกับการงานนะครับ ได้งานใหม่เนี่ยอาจารย์มองดูว่าจะเป็นในเดือนเมษา ที่มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ได้ย้ายงานนะครับแล้วก็ได้ปุ๊บได้งานดีเลยเจองานที่ดีเลยนะครับ กรกฎานะครับกรกฎาระวังทะเลาะกับคู่รักกับแฟนนะครับแต่จริงๆนะ ทะเลาะกันตั้งแต่เดือน กุมภามีนาแล้วนะครับก็ต้องระวังนะระวังการทะเลาะการปัญหากัน ในครอบครัวนะครับ ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับแล้วก็กรกฎามีโอกาสที่จะแยกย้ายกันนะต้องระวังนะฮะ สิงหากัน การงานนะครับในเรื่องการงานนะครับได้สิ่งรู้สึกว่าได้สิ่งใหม่ๆเยอะได้สิ่งดีๆเยอะนะครับชาวราศีตุลเนี่ยเด่นในเรื่องของการงานเลยนะฮะแล้วก็ถ้างานดีเงินก็ดีถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้น คุณจะได้งานที่ดีคุณจะได้เงินที่ดีคุณจะได้รับสิ่งดีๆต่างๆตามมาเยอะพอสมควร กันยายนระวังเรื่องสุขภาพอีกเช่นเคยครับนอนโรงพยาบาลเนี่ยนะฮะต้องระวังนะในเดือนกันยายนเนี่ยต้องระวังนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวา ดีนะครับดีนะครับดีจนไม่ต้องบอกว่าดีเรื่องอะไรนะมันทำอะไรมันก็ดีอ่ะต้อนรับปีใหม่ที่จะถึงใหม่นะครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันจะแย่ก็แย่จนตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไปนะครับแย่ตั้งแต่กรกฎาเป็นต้นไป ก็ครึ่งเดือนพอดีนะครับต้นปีก็ถือว่าดีนะครับกลางปลายปีก็ถือว่าดีในช่วงปลายปี3เดือนสุดท้ายนะครับในปลายปีโอเคนะครับเป็นไงกันบ้างครับกับดวงของชาวราศีตุลนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องดวงดีๆ Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณวันนี้อาจารย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับใครอยากดูดวงนะครับอย่าลืมแอดไลน์มานะครับ15 GOOD 789 15 GOOD 789วันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ